สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ สวนบางกะเจ้า นะจ๊ะที่สมุทรปราการ วันนี้เรามาเที่ยวกัน ฟังมาแล้วมาขี่จักรยานค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยจะมาพาชมว่าที่นี่มีอะไรบ้างโอเคไปกันเลย ตอนนี้เรา ซ้อนหลังพ่อหนูอยู่นะคะ คือแบบว่าสนุกมากค่ะ ตอนนี้นะคะ เราขี่จักรยานมาถึงสะพานเขื่อนขัน มัคคาแล้วนะคะ นี่
อืม
สวยมากเลยค่ะ ไปกันเถอะ เดินข้ามมาเลย อากาศร่มรื่นมากค่ะ
อ่านไป
มีปลาด้วย นี่ค่ะเห็นไหม
ตัวน้อยนึง
สวยค่ะ อากาศดี หนูชอบ มันร่มรื่น ไปเดินกันต่อ นี่จะเป็นอะไรเลย สะพานยาวมากค่ะ เราจะมาดูหอดูนกกันนะคะ สูงมากเลย เดินไปกันเถอะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ในพื้นที่ขรุขระค่ะ แล้วก็ มันมีทางเล็กๆน่าไปเยอะเลย แต่ว่าไม่กล้าขี่จักรยานไปค่ะ เพราะว่ากลัวตกทาง
เฮ้ย มีซอมบี้จะตามมาไหม
<laughs> ไม่มีจะวิ่งเลยมีแต่จักรยานค่ะ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ทะเลสาบ นี่ อากาศดีมากค่ะ มันกว้างมากเลย น้ำเป็นวิบวับด้วย สวย สวยสุดๆ หนู อยากแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆมาที่นี่นะคะ เพราะว่ามันอากาศดี หนูชอบขี่จักรยานด้วย
อุ้ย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 
อะไรเหรอ
อุ้ยผึ้งเกาะหัวป้าผึ้งเกาะหัวใช่ไหม ใช่ไหม ตัวอะไรฮะ
ใช่ใช่ใช่ แมลงวัน
แมงวันเหรอ
แมลงวันเกาะหัว
มันก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่
ตอนนี้นะจ๊ะ เรามาพักกินข้าวที่ระเบียงริมน้ำ พระประแดงนี่เขามาค่ะตอนนี้ไปกินกันดีกว่า นี่คือเมนูขนมหวานนะคะ มีผลไม้ก็คือ ผลไม้กระป๋อง ผลไม้รวม แล้วก็ไอศกรีมมีวานิลา สตรอเบอรี่ แลมลูกเกด ช็อกโกแลต กะทิ มะนาว ช็อกโกแลตชิพค่ะ นี่เลย น่ากินมาก มีเมนูผัดขะแนงกุ้งแล้วก็มีไข่เจียวน่ากินมาก ยังมาไม่หมดนะ
นม
ไข่เจียวหอยนางรมยังมาไม่หมดนะทุกคนเดี๋ยวรอดูต่อ อันนี้นะจ๊ะมีแกงคั่วหอยขม มาอีกนะ นี่ส้มๆอันนี้นะคะคือ
ตักดิตักตัก
หมูทอด
คอ
เกลือค่ะ
คอด้วยนะ
จับ
คอหาย
คอหมูทอดเกลือค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปคาเฟ่ในเวลา เที่ยง 45ค่ะก็เดินทางกันเลยไป โอเคค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ไม้คาเฟ่ มาถึงคาเฟ่แล้วนะคะคาเฟ่สวยมาก มีคุณป้าเจ้าของร้านให้ของขวัญด้วยค่ะ แกะกันดู
นี่
นี่หนูได้อันนี้มานะคะเป็นเข็มขัด น่ารักมากเลยนุ่ม
ดูเหมือนหิวนะ หิวน้ำกินน้ำเถอะ หิวน้ำก็กินน้ำนะ
นี่ อันนี้ขนมมาแล้วนะคะ อันนี้ข้าวป้อนเนยสด อันนี้ ข้าวป้อนคาราเมล
อัลมอนด์
แอลมอนด์
อ่า
ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะคะ กลับบ้านกันเถอะ
ปิดนะ
ตอนนี้เราอยู่บนรถนะคะกำลังกลับบ้านกัน แล้วก็ เรามาที่นี่ตั้งแต่ เรามาเที่ยวตั้งแต่ 8:30 นจนตอนนี้ บ่าย 2:15แล้วค่ะเราจะกลับบ้านกัน